ช้างเองนั่งข้อช้างตัวขายไปนั่นข่อยนั่งอยู่ยี่สิบปี
แม่สาวหน่อยนะ
จ้า บ่นั่งเสียจังไดแฟนก็นั่งตัวหนึ่งข่อยนั่งตัวหนึ่งแล้วบัดนี้ของตัวแฟนน่ะก็ขายออก ว่าเฒ่าแล้วให้ได้เบิ่งนำกันตัวเดียวก็เลยซื้อตัวน้อยมา
ยายแกนะคะ พาช้างไปแท็กซี่ตั้งกี่ปียี่สิบปี
ยี่สิบปี
พอดีช้างตกงานก็เลยพากลับบ้าน
อ่า
แกนั่งช้างเอง คือเก่งคักแท้
นั่งช้างทัวร์แขกเอง
นั่งช้างทัวร์แขกเองนะนี่ยายสุดยอด
อืมบ่ได้สุดยอดดอกมันบ่มีก็เฮ็ดไปพอได้ใช้ได้สอย ความบ่มีมันก็ดิ้นรนหาคือว่านั่น
อืมเก่งมากเลย
แต่จั่งซั้นก็บ่มีหยังให้ลูกเรียนส่งลูกเรียน
ใช่คุมช้างเองเลย มีค่ะคุณแม่มีแก้วมีโพดมีเยอะเลยนะคะ
เออไล่ได้ลูกละ
แม่บีจ๋ามีจ้ะ
เดี๋ยวเอาหยามาก่อน
แก้วสองโพดสอง เดี๋ยวนะคะ คุณแม่โอเคจ้ะแม่บี อยากจะไปขี่ช้างมั่งมีแก้ว <laughs> แกเก่งมากเลยแกพา ช้างทัวร์แขกคนเดียว แกนั่งช้างเอง ตาก็นั่งคนละเชือก
จ้าก่อนจ้าคุณแม่สวยๆก่อนลูก จ้าสวยๆก่อนลูก
แก้วกับโพดเนาะแก้วแก้วสองโพดสอง
ขาสี่ขาเลยนั่งลงสี่ขาเลย เออจำไว้
อืมเก่งมาก วันนั้นปอเห็นแกปลดโซ่เองพาช้างเดินโอ้สุดยอดเลย เรายังทำไม่เป็นเลยอ่ะ คือเก่งแค่ไหนเห็นไหมเห็นไหมชอบเอาหญ้าใส่หัวแล้วเขาก็จะเล่นแบบนี้แหละไดมอนด์
เออเอายาใส่หัวเราก็แก้
ชอบเอาเอาหญ้าโยนใส่หัวแล้วเขาก็จะเล่นนะเออ
โยนโยนบนอยู่ตก
<laughs> หัวมันไม่อยู่มันไม่อยู่ เขาชอบโยนหญ้าใส่หัวแล้วเขาก็จะสายสายสาย ขอบพระคุณคุณแม่บีสองนะคะเพิ่ม ข้าวโพดนะคะกับแก้วใช่ไหม บอกทะโลแล้ว แป๊บหนึ่งนะคะ เจ้าเฟอร์คอยคือรับดิ ใช่ค่ะคุณแม่น้องชอบเอาไอ้นี้แบบ ใส่หัวแล้วก็เล่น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 
เอาแต่ข้างหัวแล้วก็เอาต้นสับปะรดที่กันก็ข้างไว้ มันห่อนแห้ง
แก้วสองโพดสองจากคุณแม่บีสอง
ขอบคุณค่ะคุณแม่ที่สองอ่าที่เมตตาช้างไดมอนด์ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะรวยๆเฮงๆนะคะขอบคุณมากๆค่ะ
โดนตกก็เอายา ยายเก่งมากเลยอะเลี้ยงช้างเองทัวร์แขกเอง เออเห็นไหมแต่มันไม่อยู่ แต่มันไม่อยู่หนูเอออะ
<laughs> มันมาอยู่กับสิเฮ็ด
ไอ้อ่ะเคยดูด้วยเคยดูด้วยเขาก็จะแกว่ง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 
เออ มันมาอยู่กับโยนให้มันอยู่สิ
อ่ะโยนให้มันอยู่เอออ่ะอ่ะแกว่ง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 เออแม่แม่เนี่ยก็ชอบเล่นแบบนี้เห็นไหมเขาชอบเอาหญ้าใส่หัวแล้วเขาก็แกว่งเล่นนะคะนี่ น้องไดมอนด์นะคะ เป็นเอกลักษณ์เลยอ่ะ อุ้ยถ่ายคลิปทันไหมไม่ทันละตกก่อนละตกก่อนแน่ๆเลยตกก่อนเอ้ย <laughs> เอาน่ารักนะคะไดมอนด์อ่ะโยนใส่ใหม่เออเล่นอีกลูกเล่นอีกแล้ว นี่นะคะ น้องไดมอนด์นะคะ ชอบโยนหญ้าใส่ผมใส่หัวแล้วก็จะแล้วก็จะแกว่งแกว่งใส่สายนะคะ เนี่ยเขาชอบมากเลยนะเออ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 อ่ะตกแล้วลูกเอาใหม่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 เออเออโอ้ยไม่อยู่ไม่อยู่ไม่อยู่ เอาโยนขึ้นใหม่โยนขึ้นใหม่ นี่นะคะก็ชอบเล่นนะคะ
โยนไม้มอนโยนไม้โยนให้แม่ที่เบิ่งเบิ่ง
น้องไดมอนด์ ชอบโยนหญ้าใส่หัวแล้วเขาก็จะส่ายไปส่ายมาสะบัดไปสะบัดมา นี่นะคะ เป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยแหละ น่ารักนะคะไดมอนด์ เออกินไปเล่นไปนะคะ ใช่ค่ะ ใช่ไหมโดนคุณแม่ทอรี่บอกโดนตกเลย
มื้อนั้นมื้อนั้นแกปล่อยให้กินยานี่กินคำสองคำแล้วไปคุณยานไปไกลแห้งเอาขึ้นมาเอาขึ้นมาแล้วเพิ่นก็หะเสาเลยบอกให้ลูกมา ขี่ให้แม่แน่มันว่าผมสิไปเฮ็ดงานได้แม่พะนะเขาก็เลยมาผูก
อืม
บ่ขี่ดอกแม่พะนะ
น่ารักไม่เจอน้องนานอยู่ใช่ก็ ก็มาเรื่อยๆอยู่นะคะคุณแม่
บ้าน
ลงแล้วนะคะของคุณแม่นะคะ บี สอง อ่ะ กราบขอบพระคุณคุณแม่ บี สอง ด้วยนะคะ เมตตาน้องไดมอนด์เพิ่มเติมนะคะ นี่นะคะเล่นอีกแล้วนะคะ ชอบเอาชอบเอาหญ้าใส่หัวแล้วหนูก็แกว่งไปแกว่งมานะคะ หนูชอบเล่นหญ้านะคะ หนูอยากมีผมยาว ขอบพระคุณคุณแม่ บี สอง ด้วยนะคะ กราบขอบพระคุณค่ะ อ่าหนูอยากมีผมยาวลูกหนูอยากมีผมหนูอยากมีผมหนูอยากมีผมค่ะ นี่นะคะ <laughs> น่ารัก สรุปจะกินหรือจะเล่น <laughs> กินด้วยเล่นด้วยนะคะ กินด้วยเล่นด้วย หาไปแล้วนะ ไปหาภูพานนะคะ ร้องดีใจ ได้กินหญ้า
เออไปกินยาไปกินผลไม้
มันต่อไปภูพานแล้วก็นะคะ ปุกกี้บุญชู แล้วก็จันฉายแล้วก็มะนาวทองคำ มะนาวทองคำอยู่ไกลเลยนะ ประมาณสี่สิบกิโล
บ้านไหน
บันเบงทลาดพุ่นนะ
โอ้
ไปกันเด้อยายจ้า
จ้าขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณมากๆขอให้สุขภาพแข็งแรงรวยๆเฮงเดินทางตลอดปลอดภัยนะคะขอบคุณมากๆ
สาธุค่ะ นี่นะคะ ออเดอร์เต็มเลยนะคะ ลงหมดครบเรียบร้อยนะคะ สาธุค่ะยาย